กราบสวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมซี
<chuckles>
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงตบมือไม่อย่างดังเลยอะ
วานกับรายการสาระแทบไม่มี <laughs> เฮ้ยเข้าข้างหน้าไม่ได้เอ้ยใครเป็นไอ้
ปิดเสียงเกมไปแล้วอะ
เข้าข้างหน้าไม่
อ้วนนะ
แล้วเฮ้ย
ได้
ใครเป็นเดอะฮัก
จริงๆนะ จริงๆนะเราจะ
กูอยู่นี่กูกระโดดอยู่นี่ใครเป็นทักอ่ะ
เรา คือเราเราจะให้เกียรติเราจะให้เกียรติคนเข้ามาใหม่ยังไงดีโดยการ
<chuckles>
อ่าให้เขาเดินก่อนเออให้เขา
ที่ให้เขานำหน้าเราอะ
ให้เขานำให้
เดินก่อน
เออ
เขานำ
เฮ้ยผมเป็นใครอะรอบนี้ผมเป็นใคร
เออ กระโดดดิกระโดดดิกระโดดทุกคนดิว่าใครเป็นใครแล้วไม่กระโดดทุกคน
อ่ากูอยู่นี่นะกูอยู่นี่นะกูอยู่นี่นะตรงบันไดอ่ะเห็นปะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
มันเป็นเนโรนไอ้
อันนี้นะ
ผมผม
สไปเป็นเลย
เซมิใช่ปะ
ผมผมเป็นตัวเซมไปเมื่อวานผมเป็นตัวเซมไปเมื่อวาน
ไอ้เนโรน แล้วพี่แล้วพี่เป็นตัวอะไรวะ
อ๋อ
เอ้าไปไหนแล้วเฮ้ยวิ่งไปไหนมานี่ก่อน
มันนี่ก่อนอยู่ไหน
เอ้า
Check the side of the house.
เอ้า
It looks like there's an entrance into the basement.
เช็ค เช็คในบ้านให้ดีๆ
ไปไหน
เฮ้ยลงห้องใต้ดินมา
วนแล้ว
มานี่มานี่มันเข้าทางนี้
อยู่นี่ไฟฉายแบบมันกระพริบอยู่เห็นไหมน่ะมันเดินรอบบ้านเลยเว้ย
เออโอ้โกผู้เดินรอบบ้าน
แล้วเว้ย
<laughs> ที่ไหนวะ
แป๊บ
กูลงห้องใต้ดินแล้วเนี่ยฮัลโหล
มันมันมันจะต้องลงห้องใต้ดินข้างๆกลับมาที่เดิมก่อน
บ้านนี้
แป๊บหนึ่งกูเปิดไบเน็ตได้ไหมเนี่ย
แล้ว
ไม่ได้เกมนี้มันมืดอย่างนี้แหละ
ไม่ได้มืดอย่างนี้แหละ
ได้แป๊บหนึ่งกูเปิด โอเอสเปิดไอ้นี่ก่อน
จะไป จะไปจะไป
เปิดจอ setting จอเฮีย
เราต้องเราต้องรอเขา
ได้
จะไปบ้านนี้มีประวัติเว้ย
<laughs> ประวัติอะไรฮะ
เราเราเข้ามาในบ้านนี้เราก็จะกลับมาไม่ได้อีกเลย
<laughs> ไฟแช็กอยู่ไหนวะไอ้เฮีย
อยู่ไหนเนี่ยโอเวอร์โกอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเห็นละ
หา เก็บฟืนเก็บฟืนทีละคนด้วยนะ
เก็บฟืนเก็บฟืนแล้วเก็บตุ๊กตาหนึ่งตัวละ
เอ้ยเจอตุ๊กตาแล้ว
เก็บเก็บไฟแช็กด้วยเอ้ย
เจอแล้วเนี่ยมันยืนหัวโดดอย่างเงี้ยเลย
แป๊บหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่
อยู่ไหนอะเดี๋ยวก่อนปรับเมาส์ก่อนแม่งช้าเกิน
เซมน่าจะรู้ว่ากูจะทำอะไรกูจะปรับ contrast ขึ้นสูงสุดแล้วปรับ
<laughs>
brightness ขึ้นสูงสุดด้วยเช่นกันกูจะเห็นทุกอย่าง
แล้วก็ มึงก็สแกน
ไหนทางนี้ทางนี้ไปไหนเออวิ่งตรงไป
เจอห้องเผาแล้วแต่ล็อกอยู่เปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยมีไหนกันวะเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ใครได้ใครก็ได้มาขึ้นขึ้นข้างบนมาหน่อย
กำลังกำลัง
ว่ากูอยู่กูอยู่กูกูหลงกูหลงทางข้างล่าง
อยู่
ลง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 
ทางอยู่ชั้นล่าง ตอนนี้กูเจอผีแล้วนะ
เจอแล้ว
กูหลงทางข้างล่างเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยอยู่นี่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 
นั่นใครอะนั่นใครอะหวัดดีหวัดดีหวัดดี
โอเวอร์โกกับผมเอง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผีแบบ
เขาเอ้ยมีมีท่านผู้ชมบอกว่าถ้าถือตุ๊กตาปกติจะไม่โดนผีแดก
มันตามใครวะ
อ่า
ไม่มันไม่
แต่ถือตุ๊กตาผีจะโดน
ไม่มันไม่มันไม่มันไม่ตามกูแล้วตอนนี้มันตามใครไม่รู้อะ
แล้วเก็บมามาได้เลยวะ
หน้ากูปะ หน้ากูปะ
เออ น่าจะมึงอะ
เพราะกูคือตุ๊กตาผีขาวอยู่
ใช่มึงถือตุ๊กตาผีเขา
ไม่ไม่ถือไม้ทำอะไรวะเอาไม้มาทำอะไรวะ
เก็บไว้เก็บไว้เอาไปเผาเพราะว่าเวลาเราตายเราต้องเอาไม้เผาแล้วเรากระโดดเข้าไปถึงจะกลับร่างเดิม
ไอ้เหี้ยจะไปฟืนอยู่ข้างบนด้วย
ผมเก็บฟืนมาแล้วอันหนึ่งอะทุกคนเก็บมาแล้วอะอย่างละอันอะ
แต่แต่ของกูยัง
แต่ไฟแช็กไง
เอาอย่าลืมไฟแช็กนะ
ไฟแช็กไง
เมื่อวานอะไฟแช็กอะนี่นี่นี่เปิดห้องนี้เปิดไม่ได้เบนเป็น
เออ
ไปได้ไปได้
คีย์
ตอนนี้กูหา กุญแจ
What the fuck
หากุญแจก่อน
ไปอุ้ยเหี้ยผี
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่พี่รั่วยังไม่พี่รั่วใจเย็น
ยังยังโอ้หวัดดีสาวน้อย
เฮ้ยมัน body block ผมอะ
สาวน้อย
เอ้า
บอดี้บ็อก
มันตามใครอ่ะ
ตามใครไม่รู้ต้องไปเปิดกุญแจก่อน
จริงๆนะมันไม่ได้ตามกูตอนเนี้ย
มันตามใครสักคน
สักพักกูตายนี่กูฮาน่ะ
น่าจะกูอะแหละ
ถ้าถ้ามันยังไม่ถ้ามันยังไม่คืนผีมันก็ยังไม่ไปโน่นหรอก
ตุ๊กตาอยู่ไหนเอาเอาตุ๊กตาให้ผมสักอันหนึ่งอะ
กูเจอกูเจอพลังงานบังประตูเว้ย
ไม่มีตุ๊กตาไหม
ไปไม่ได้
น่าจะกูแล้วมั้งนะ โอเคน่าจะกูอ่ะกูแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเว้ย
เข้าไม่ได้
แม่
มัน
เฮ้ย
งล็อก
ตามกูร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย
เฮ้ยนี่ไงไฟแช็กไฟแช็กเก็บมาละ
ใครมีกุญแจ
อยู่ไหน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 
มีไฟแช็กแล้วเจอเจอละอันหนึ่ง
ได้ละเจอสวิตช์ได้ละ
นี่นี่กุญแจกุญแจกุญแจ
ไปเก็บไปเก็บอันนึง
กุญแจอะไร Health Key
ไม่รู้ใครเก็บไปแล้ว
พอคี ไอ้ผีอยู่ไหนวะผีเดินไปไหนวะ
ถ้าได้ยินเสียงเหมือนหมาหอนน่ะ
เอ้ยกูได้ไฟแช็กแล้ว
เอ้ยไฟแช็กไฟแช็กไฟแช็ก
เอ้ยใครเก็บวะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่ใช่หมาหอนซี่เขาเรียกว่าหมา
ไฟแช็กอีกอันหนึ่งไฟแช็กอีกอันหนึ่งไฟแช็กอีกอันหนึ่ง
หมาขู่อ่ะ
โอเคเก็บละเก็บละ
หมาขู่อ่ะ
อื
เฮ้ยไฟแช็กเลย
ม
ตอนนี้กูมี
แป๊บนึงทำไม control เป็นกระโดด
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน control เกมนี้เป็นกระโดด
ตอนนี้กูตอนนี้กูมี Health Key นะกูเปิดกูเปิดเปิดได้เกือบทุกประตูนี่ไป
ผมมีไฟแช็ก กุญแจกุญแจผมเก็บเอง
อันนี้ key กุญแจแล้ว bedroom
เอาไม่ใช่
bedroom key ห้องชั้นล่างวะ
bathroom เปล่า bathroom หรือ bedroom
Bedroom bedroom key
คือเอาง่ายๆคือตอนนี้ไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยตอนนี้คือจอกูสว่างทั้งจอเลยเว้ยตอนนี้
bathroom ก็ห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้อง basement key อันนี้มัน basement key
ใช่ ไอ้ bedroom ไอ้ห้องนี้ห้องนี้
bedroom เบ
bathroom ห้องนี้
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟแช็กคนเดียวใช่ไหมนะถามจริง
ใช่ไม่มีไฟแช็กอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้ เอ้ยเนี่ย bedroom key ห้องนี้
คนดู
ห้องนี้มีตุ๊กตาห้องนี้มี
มีไฟแช็กปะ
เอ้ย
ตุ๊กตา
มีไฟแช็กปะ
เฮียหน้ากู
นี่ bedroom อยู่นี่ bedroom อยู่นี่
ไหนไหนตุ๊กไหนไหนไหนไอ้เหี้ยผี
มันเดินตามกู
นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนกันนะ
เดินตามเลย
ไม่ไม่ไม่มันอยู่กับกูเนี่ยลง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไฟแช็กมีปะมีไฟ
นี่ไง attic key เจอแล้วมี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  attic key
ไฟแช็กอยู่ไหน
ขึ้นขึ้นชั้นขึ้นชั้นใต้ดินแล้วขึ้นขึ้นขึ้นไม่ชื่อขึ้นห้องหลังคาขึ้นห้องหลังคาห้องหลังคาห้องหลังคา
ลงชั้นใต้ดินนะ
เราจะได้ไปเอากุญแจไปเปิดประตูห้องชั้นล่าง
ไฟแช็กอยู่ไหนวะ
มันตามกู
จ๊ะเอ๋เอาตุ๊กตามานี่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 
อุ้ย
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
ไป เบ็ด basement key ลงข้างล่าง
ผมผม
หน้ากูเลย
ผมรอ basement อยู่นะผมอยู่หน้าห้อง basement แล้ว
โอเคโอเค กำลังลง ไปข้างล่าง
มันอยู่แถวบ้าน
มันเดินมาหากูเมื่อกี้
ใช่
เออ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าบล็อกกูดิไอ้เด็กเวร
เฮีย body block ไอ้สัส
body block เด็กไอ้เหี้ย
ผีบล็อกผีบล็อก
คือกูปิดเสียงเกมไปแล้วอะกูไม่สนไม่เฮียอะไรแล้ว
อย่าปิดเปิด
เปิดเสียงเกมเอ้ย
ต้องเปิด
เปิด
เปิดเปิดเปิดประตูแล้ว basement key
โอเคเตรียมเผาเตรียมเผาเตรียมเผาเดี๋ยวเผาเองมา
เตรียมเผาเตรียม
เตรียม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 ตัวเปิดโป้เลยเหี้ย
กูเผาเอง
เฮ้ยมาแล้วเปิดนั่น
เอ้ยเบ็ดเป็นคีเบ็ดเป็นคีกูไม่มี
เบ็ดกูมี basement key
เปิดมาแล้ว
หมามาแล้วหมามาแล้วหากูแน่
เผาตุ๊กตาเผาตุ๊กตาไอ้ขาไอ้
เปิดเป็นคีต้องครัว
นี่ไงแจ็คอยู่นี่
ใครยังไม่เก็บใครไม่เก็บใครไม่เก็บ
ไป ไปกินในห้องเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าผมถือตุ๊กตาตัวนี้ผมจะไม่ตายเว้ย
ไหน
อยู่ basement room ใช่ใช่เหรอ
เบ็ดเมนนะปะอยู่ไหนวะอยู่ไหนกัน
เขาบอกเราถือตุ๊กตาตัวตัวเนี้ยตัวปกติเราจะไม่ตายเว้ย
แป๊บนึงขอปรับภาพแป๊บนึงเนอะ
ปิดมันอยู่ไหนวะ
ชั้นล่าง
จะย่อยังไงวะ
มันย่อไม่ได้
ฮัลโหลใครก็ได้ครับเปิดประตูหน่อย
นึกว่าเกมนี้มันย่อย่องได้วะ
Basement น่ะไอห้องครัวเปิดหน่อย
ไม่ basement อยู่แล้วอย่าอยู่ basement กันนะห้องเผาอะจำได้บอก
ไม่ไม่กูขึ้นไม่กูลงไม่ได้กูมีทางเดียวห้อง
โอ้ยเหี้ยปะ
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมัน
มันหนักมันหนักกู
เฮ้ยผมถือตุ๊กตาอยู่อ๋อมันเอาตุ๊กตาผมอ๋อ
เปิด
อ๋อไอ้เหี้ยหนีก่อนเด้อ
อย่างนี้นี่เอง
มันจะมันจะค้ามเปล่าวะ มันจะเดินปะ
อ๋อ ไม่รู้ว่า
เราเรามาห้อง basement ชั้นล่างลงไปห้อง basement ชั้นล่าง
อ๋อคือถ้าเราถือ
ไม่ใช่กันไหนไม่ใช่กันไหน
อยู่ในห้อง basement คือถ้าเราถือตุ๊กตามันจะมาเอาตุ๊กตาเราอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ได้ตุ๊กตาแล้ว
ตุ๊กตาสิ
เผาแม่ง
มึงเผาทำไมตอนนี้
มึงอย่าเผามึงอย่าเผาเลยตอนนี้
<laughs>
เอ้ย โอเวอร์โกโอเวอร์โกไม่ตายนะแทงโอเวอร์โกแทงเลยแทงเลยเพราะว่าผมไม่มีตุ๊กตาเดี๋ยวผมตาย
อ๋อ
ผมมีมีมี
กูเดินแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูเสียวเลยไป
มันอยู่ข้างหน้า
กูไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรทั้งสิ้นเลยตอนนี้
กูกูอยู่ห้อง basement แล้ว
แทง
กู
กำลังเอา
ดิแทง
มีตุ๊กตากูมีตุ๊กตา
ตุ๊กตาไปเผา เผาละ
โอเค
อีผีมึงอยู่ไหน
โอเวอร์โกแทงได้เพราะว่ามันวิ่งมาหยิบตุ๊กตา
ไม่เพราะว่าตอนนี้กูก็ไม่รู้ด้วยมันอยู่ไหน
เออไม่ไม่รู้มันจะไล่ใครไง
เฮ้ย ข้างหน้าใช่ปะ
เหี้ยข้างหน้ามันผ่าน
ข้างบนปะ
เปิดประตู
ไปข้างหน้าเรา เปิดได้เปิดซ้ายเปิด
อ๋อไปกูให้แล้วกูให้แล้วกูให้ไปแล้วกูให้ไปแล้วกูให้ตุ๊กตาขาวไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไปไป
ตุ๊กตาตุ๊กตาปกติอะ
ตอนนี้มันจะเริ่มพิโรธไปสักพักหนึ่งถ้ามันได้ลูกตา
มันได้มันเดินมันเดินเล่นมันเดินเล่นละ
อยู่ชั้นสองปะตอนนี้
ไม่มาอยู่มาอยู่ห้องฮอคี
หาตุ๊กตาก่อน
มาอยู่ห้องมาอยู่ห้องมาอยู่ห้องโถงห้องโถง
ตอนนี้มีตุ๊กกูมีตุ๊กตาอยู่กับตัวละเปิดประตูละ
ผมหาตุ๊กตาก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ไม่มันอยู่มันอยู่ห้องโถงกลางอยู่เลยตอนเนี้ย
ใครมี bedroom key เปิดดิ
ใครตาดี
ไหน ไหน
หาตุ๊กตา
ไหนไหนอยู่ไหน
กูมีแล้วกูมีตุ๊กตาตุ๊กตาสีขาวอะ
เนี่ยอยู่ห้องกินข้าวเดินลงมามันจะมี bedroom key อยู่ห้อง
ตุ๊กตาสีขาวตายแต่ถ้าเป็นตุ๊กตาอื่นไม่ตาย
โอเค
ไปเก็บไปเก็บสักคนหนึ่งไปเก็บสักคนหนึ่งไปเก็บตุ๊กตาตุ๊กตา
เนี่ย
อยู่ห้องอยู่ห้องกินข้าวแต่กูอยู่กับเด็กเนี่ย
ปกติสักคนหนึ่ง
เอ้าแม่งเก็บตุ๊กตาไปแล้วไอ้เหี้ยกูวิ่งอะ ห้องกินข้าวใช่ไหม
What
อยู่ห้องกินข้าวใช่ไหม
ตุ๊กตาขาวผมได้แล้วผมผมลง
ใช่
basement นะ
มึงลงเบ็ดไหมนะ
โอเคเมื่อกี้อยู่นะซาซิมิแปลว่าอยู่หน้าประตูบ้านเลยตอนนี้
กูเผานะ กูเผานะกูเผานะ
เผาเลยเผาเลย
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เผาเลยไปกูเตรียมตัวหลบก่อน
<laughs> ปิดประตูไหม
อ้าวแล้วทิ้งกูไปข้างบน
เปิดโปรแล้ว
เฮ้ยไม่คุณโอเวอร์โกไม่เป็นไรถือตุ๊กตาตัวนั้นอะไม่เป็นไร
คนเดียวเย็ดเข้
อ่า
เฮ้ยเหี้ย
ยัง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 
โดน
แบบบอกไปจำสแกร์ครับบอกให้ผมไปกรีดแตก
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนด้วยนะ
โดนเอาตุ๊กตาใช่ปะ
ใช่ไอ้เหี้ยตกใจ
โอเค ไปผมเผาต่อ
ไปกูเจอสองตัวกูเจอสองตัวฝั่งนู้น
ปิดประตูดิเออ ไปเก็บ
ตุ๊กตาอะไรสักคนหนึ่งไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
มีได้ไงวะเพิ่งโดนเมื่อกี้
แล้วก็เผา
เหี้ยเอ้ย เบ่งเป็นหมาเลยสัตว์เอ้ย
พูด <laughs>
เหี้ยหมาสัส
หมาหรือผีกันแน่วะถามจริง <laughs> คลั่งสิคลั่งไปเลยสินะ
หยิบไม้หยิบไม้โอเค
หยิบไม้
มาแล้ว
เราน่าจะผ่านนะ ดูจากทรงละ
เรื่องทรงนะ
น่าจะนะน่าจะ
น่าจะ
เพราะว่าเรายังไม่กลายเป็นเด็กสักคนเลย เปิดประตูดิจ้าเอ๋แน่ๆเลยผมว่า
ฉลาดฉลาด มันตามกูแน่ๆเฮียอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรเล่นวะ
เล่นประตูทำไมวะเนี่ย
เอาเอาเสียงเราบักบักเอา
แดงไอ้เหี้ยบักแดงไอ้สัส
เมื่อกี้ได้ยินเสียงประตูบัก
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลุด
ไม่ประตูอ่ะเด็กมันเปิดแล้วเปิดปิดเองได้เว้ย
อ้าว
หายแล้ว
เส้นโตหลุด
มันเข้าใหม่ได้ป่าวะ
แล้วก็ ไม่รู้อะ
หรือว่าเข้าใหม่ไม่ได้เข้าใหม่ไม่ได้
อ้าวเฮ้ยเราเราขาดเราขาดไปคนหนึ่งละ
เอ้ยเดี๋ยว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 จอเดี๋ยวจอนะสมิธไปดูว่ามันจะได้ป่าว
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ เชิญไม่ได้
ได้
เฮ้ยผี เปิดโปรเอสบกบินข้างล่างอะ
เออ เออเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
มันเปิดโปรเอสบกไปข้างล่างอะบินไปข้างล่างอะ
เดี๋ยวผมว่าจะโยนให้คุณโอเวอร์โก render ให้เพราะผม render ชั่วโมงหนึ่งอะ <laughs> เมื่อวานอะ
ประเด็นคือตอนเนี้ยกูไม่รู้เลยเว้ยว่ามันอยู่ไหนเว้ยแต่มันบินผ่านหน้ากูตอนกูปิดไฟ
มันอยู่
เริ่มใหม่ไหมตอนนี้กูเข้าไม่ได้
เริ่มใหม่ก็ได้
โอเคกูรอด
เริ่มใหม่
มันกำลังจะจบแล้ว
เดี๋ยวขอให้จบตีตานี้ก่อน
โอเค
ได้กี่ตัว
เหลือสามตัว
คีเซอร์อยู่กับคนที่หลุดปะ
อยู่ไหนอะเซมไป
โอ้ยคุยกลายเป็นเด็กเลยไอ้เหี้ย
ผมหาไม้ก่อน ไม้น่าจะอยู่ตรงนี้
ไม้กูเก็บไม้กูเก็บมาแล้ว
ตรงแถวนี้น่าจะมีไม้อีกนะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงสามอัน
โอ้
ไป
เว้ยกลายเป็นเด็กเลยไอ้เหี้ยเผาอะไร
มามามา มา มา มา
อ้ายเหี้ยเหี้ยตกใจใช่ไหม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เว้ย ตุ๊กตาสีขาวมันหายไปไหนหมดวะ
อยู่ชั้นบนปะมีใครไปห้องใต้หลังคาไหม
มามาตุ๊กตาปกติตุ๊กตาปกติอะ
ชิบหายละ
เชี่ย
ปิดไฟแล้วผีมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
เห็นเห็น
เอาเผาตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว
กูเห็นตัวหนึ่งกูเห็นตัวหนึ่งข้างหน้ากูตรงนี้เลย
ความจริงถ้าเล่น speedrun เป็นก็วิ่งหยิบเลยก็ได้นะความจริง
อืมเราไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน
นี่ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งจำได้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
เออเรา ไปเอาข้างบนดิข้างบนน่าจะมี
เฮ้ย ตรงบันไดปะข้างบนว่าชั้นสอง
ต้องมา เด็กเคี้ยมไปไหนแล้ววะ
อุ้ยเฮียโดนกู
เด็กเคี้ยวิ่งไปไหนแล้ววะ
<laughs>
หมาม้าหมามีมา
เอายังไงวะไม่ไม่แล้วกูจะยังไงวะกูโดนกูโดนกูโดนผีเนี่ย
เนี่ย มีคนหลุดคนหนึ่ง
ใช่เป็นตุ๊กตา
แต่
วิ่งวิ่งกลับมาห้องห้องนั่นอะ
โดดได้อย่างสูง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งกลับไปห้องเผาวิ่งกลับมาห้องเผามามา
กำลังวิ่งกลับไป
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปฮะ
เร็วเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยหลงแมปไอ้สัตว์
รอรอกดคลิกซ้าย
โดดสูงปะ
เออมาแล้ว
เปิดประตูเอาเปิดได้เฉย
มาเข้าไปคลิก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 ที่เตาเผาโอเค เปิดโป๊เฮ้ยอย่าบล็อกผมดิ
โอ้ย
ไอเด็ก เอาเปิดประตูหากู
เบสเมนต์ขี่อยู่ที่ใครวะ
ไม่มีวิจะโตะแล้วโตะโตะก็ตายหาไปแล้ว
โตะหลุดไปแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยว โอ้กูโดนรอบสอง
เรียบร้อย หน้าห้องเลยนี่หว่า
โอ้กูแม่งไม่ตกใจเลย
เขาไม่ได้เปิดเสียงเกมไง
กูกูเฉยๆแล้วไม่เปิดแล้วเว้ยกูก็ยังเฉยๆอยู่
เปิดแล้วล่ะ
ไอเด็ก
เออ
อีเผาแม่ง
เร็วกลับไปปกติ
แล้วมันอยู่หน้าห้องเรา
ก็ปิดประตูดิ
เผาอะไรตรงนี้อยู่หน้าห้อง
ก็ปิดประตูก็จบแล้ววะ
โอ้แล้วโอ้แล้ว
มันแดงแล้วอ่ะ อีกตัวนึง
แดงแล้วโปแล้วอ่ะ
กี่ตัวเนี่ยเหลือตัวหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกู save ทุกคนเอง
ช่วยด้วย ติดบั๊ก
เดี๋ยวกู save ทุกคนเองกูจะอยู่ในคนไปเลย
เอ๊ะ
โอ้แล้วโปแล้วโปแล้ว
ห้อง
ทำไมมึงไม่กรี๊ดเลยวะปกติ
เฮ้ย
กูไม่กรี๊ดเลย
เห็นเห็นไฟแดงแล้วอ่ะเห็นเหมือนเดดบายแล้วอ่ะ
โปร้อยบาทไอ้เหี้ยตอนนี้อัปเกรดมาแล้ว
อะไรมันเฮ้ย
อุ้ยเชี่ย
เรียบร้อย <laughs> ต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวกูวิ่งหลบนะซึมิอย่าบล็อก
มันต้อง มันต้อง
มาเผามาเผาเลย
มันต้องไปเล่นตอนกลางคืนไว้ยไอ้เหี้ยมันจะได้ร้อง
มาเผา กระโดดไปเออ
วิ่ง speedrun หาเลยรอเหี้ยล่ะ speedrun หาเด็กเวรนั่นน่ะ
ผมจำได้มันผมเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งอะขาว
เดี๋ยวเก็บเชื้อเพลิงมารอ
อ่านี่ไง ไปแล้ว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 คุณได้มาแล้วคุณได้มาแล้วเฮ้ยอย่า
ๆอ้าเต็มไป
ไอ้เว้ย
มันมาเอามันมาเอาเองเลยอะ เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วอย่าบอกว่าเหลือกูคนเดียว
ไม่ไม่ไม่พอหยิบตัวขาวปุ๊บมันมาเลย
โอ้เขาหน่อย
ไม่มันเอาผมต่อเลยว่ะ
วิ่งเข้าห้องในเชื้อเพลิงไม่มีไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บายบาย
bye bye มันเอาผมต่อเลยอะ นี่มีไฟ
แล้ว
เดินไปเดินไปไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเอ้ยเด็กวิ่งไปแล้วอะ
มีฟืนอยู่อะ มีฟืนอยู่ตรงเนี้ย
เด็กมันวิ่งไปแล้วอะโอ้โหไม่หายรอบนึงอะ
ฟืนอะ
ไม่ไม่ไม่เด็กนะกูจีบหยิบอยู่
ไม่ไม่ต้องเด็กขาวต้องเด็กขาว
โอเควิ่งหาปืนวิ่งหาปืน
ไม่มี basement key ไงประเด็นอะ
ต้องมีเด็กขาวถ้าเด็กอันเนี้ย
บินเด็กบินมาแล้วบินบินบินลงมาแล้วบินลงมาแล้ว
ไหนไป spot นี้ไป spot ดิ enemy
บินลงมาแล้วไปทางมึงเลย
ไหน
แบบ กู save ก่อน
เอ้า
ไปไปเผาเลยไปเผาเลย
ไม่มีเชื้อเพลิง
อยากอยากโยนเชื้อเพลิงให้นะ
มีไม้เหมือนกัน
อ้าวมึงก็วางดิ
วางไม่ได้
ไม่มันโยนวางไม่ได้เว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเรามา spot เชื้อเพลิงให้ก่อน
เชื้อเพลิงหมดเหรอ อุ้ย
โอ้โห
นี่นี่นี่
บิน
โอ้โหหน้ากูปิดประตู
ตรงนี้มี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 
มาไหนมาเนี่ยมาเนี่ยมานี่มานี่มานี่ปุ๊บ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 
แป๊บหนึ่งมึงเช็คผีก่อน
ปุ๊บมันอยู่ในบอลมันอยู่ในบอลวิ่งมาวิ่งมา
อยู่ข้างบนมามาวิ่ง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 นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
แต่วะ
อันนี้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 
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
กูเห็นผี
เดี๋ยวไปเช็คผีให้เดี๋ยวเช็คผีให้ เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเราตาย
วิ่ง เผาเลยวิ่งไปเผาเลย
วิ่งเผาเลย
กูเห็น
ด่วนเลยด่วนเลย
ไปเผาเลยไปเผาเลยไปเผาเลย
เผาเผาเผา โอเคกลับล่างแล้วกลับล่างแล้วจะได้ไม่ตาย
เอาเหลือศูนย์ตัวแล้วไงต่อ
เออแล้วไงต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอเผาให้เสร็จเปล่า
เออ เฮียไม่ใช่แล้วนะมันก็ผีเปิดโปรพันบาทนะไม่ใช่นะ
เฮ้ย เปิดประตูตกใจ
Hey, the front door's just opened.
ฟอนประตูหลังเปิด ไอ้ประตูหน้า
ประตูหน้า
ตัวละ
ประตูหน้า
ตัวละตัวละ
อ่านไงให้เป็นประตูหลังไว้เฮีย
ผู้ผิดมันลืมเฮ้ยมันผมเห็นอะไรแบบ
วิ่งสี่ร้อยเฮียอะไรล่ะ
นี่ประตูหลัง ปะ
ใช่ใช่นี่ประตูหลัง
วิ่งเดิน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 มานี้เดินมานี้เดินมานี้
เจม bhop ไม่ได้เกมเนี้ย
อ่าเนี่ย กูบีฮอปทำไม มันเร็วกว่า
สักพักผีแม่งมาดักฆ่าตรงนี้เฮีย
Please, the girl, the girl, the girl, bring her, bring her to the van.
อะไรนะ please get the girl
Please get the girl and bring her to the van.
the van อะไรวะอย่าบอกนะให้เอาให้เอา
ครับให้หายเวนนั่นน่ะ
ให้เอาไอเอาแค่เนี้ยนะ
เออ
เพื่อ อะไร
Great job, everyone. Let's get out of here.
อะไรบริษัทกำจัดผีอะ
อืม
<laughs> อะไรกันนะ
ทุกคนบอกไม่หนุกเลยว่ะมีคนไม่กรีด
เออเออมีคนได้กิน
<laughs>
You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments.
อืม
She is really powerful.
อุ้ยจะมีพลังสูงมาก
So for your next job,
อืม
there was a house that a couple died in, the Withers
สปี ดรัน
อะไรวะ
residence. A former pizza delivery man says there's definitely something.
อย่า บอกผมแปลไม่ค่อยออกนะ มันเป็นผีหรือ
เกมเท่าไหร่นะ เกมราคาเท่าไหร่นะ
กับกาบัส
She can't.
ไอ้เหี้ยกูว่ารูบี้รูบี้ที่กูเล่นน่ะสามร้อยกว่าบาทส้นตีนแล้วนะไอ้เหี้ยนี่สองอันนี้ร้อยกว่าบาทแม่งอะไรก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูไปเล่น The Eye ในโทรศัพท์ยังหนุกกว่าอีกอะ
อ่าในที่สุดทุกคนก็จบแล้วนะครับผมกับเอ่อคลิปนี้สิบแปดนาทีเท่านั้นโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเอา
กูกูยังไม่จบ กูยังไม่จบ
<laughs> เราจบไปแล้วนี่ไปออกออกออก เฮ้ยผมผม
ยังไม่จบ
render ช้าสิบแปดนาทีนี่ผม render นานมากเลยนะ
แล้วมึงจะทำอะไร
โยนไฟล์
ไม่ไม่โยนโอ้โหโยนไฟเน็ตมึงก็ใช้สัตว์
โยนงาน .exe สร้างโฟลเดอร์ไว้อะเห็นปะ
เกมจบแต่เกมจบแต่กู
มึงแม่งเหี้ย